สาธุสาธุน้อมนำบุญมาฝากจ้าสาธุสาธุ สาธุมาทางนี้ดูต้นมะม่วงสักหน่อยก็ดีนะไม่เห็น เห็นพระธรรมะ ดูกาแฟยังไม่มีเลย กาแฟยังไม่ได้ชงเลย กาแฟยังไม่ได้ชงเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ชงกาแฟก่อน อืม ยังไม่ได้ชงกาแฟเลยเน็ต เน็ตโกซะด้วยนะครับ ช้อนชา ยี่ห้อ กาแฟรุ่นยี่ห้อนี้ครับทานอยู่ทุกวันกาแฟดำ เน็ตโก มันร้อน ทานกาแฟกันนะครับ มา ตามมา กาแฟยามเช้าครับนกมาพอดีเลย จิบแปรแลนกนะครับให้อาหารนกมาแหละนะครับถ่ายนกไปก่อน เดี๋ยวก็มาถ่ายคนที่หลัง โอ้เยอะมากเลย ใส่บาตรมาแล้วก็มาโปรยอาหารให้มันนะทุกวัน นะเริ่มมากันแล้ว เดี๋ยวเรามาทานกาแฟกันเนาะ อะไรเนี่ยอาหารเยอะแยะไม่หมด สองอย่างสามอย่างนี่อะไรเนี่ย โอ้โห อาหาร ของกินมากมายของ บ้าน ลุงนี่เยอะมาก นี่หมึกหมึกตอย หมึกตอย หมึกตอยหมึกตอย อันนี้หมูยอ นี่หมูยอ หมึกตอยไม่เอาละ หมึกตอยครอบไว้ก่อน เอาแค่อย่างเดียวพอ แต่พูดถึงทานก็กาแฟก็อร่อยนะครับหมึกตอยนะหมึก วันนี้เรามาทานนี่วันนี้ เมนูนี้ ก็ต้องมาดู โอ้โห คุณเอ้ยแม่คุณเอ้ย ไม่อ่อนซะละ อืม เรามาชิมกันเนาะ หมูยอของแม่ของอะไร ของมายุรีป่ะ ของ ฝากจากนครสวรรค์เหมือนกันอันนี้หมูยอ หมูยอมายุรีเขาชื่อดังนะครับ หมูยอเดี๋ยวทานกาแฟก็หมูยอ
ทอดใส่บาตรด้วย
ทอดใส่บาตรด้วยเมื่อเช้านี้ ทอดใส่บาตรแล้วก็เหลือไว้ให้เราทานหน่อย สุดยอด สุดยอดมากนี่ก็ซื้อจาก ติ๊กต็อก
อืม
จิบแฟแลนก น่ะ บินหนีหมดเลย พอรถมาบินหนีหมด พอรถไปแล้วก็มา เริ่มมาละ ผมรถไป พอ มันมีสัญชาตญาณ นะ สัญชาตญาณเขาเรียกว่ากลัวภัยมาถึงตัวเหมือนคนนี่แหละ ภัยมาถึงตัวก็หาที่กำบัง ส่วนนกมันภัยมาถึงตัวมันก็บินหนี ทุกคนก็กลัวตายเนาะ กลัวตายกลัวภัยมาถึงตัว ครับก็หันมาทางนี้เนาะมาจิบกาแฟกัน สำหรับวันนี้ก็ วันนี้วันอังคารเนาะวันอังคารก็ ก็ขอให้ทุกท่านทำงาน นะครับทุกท่านก็ทุกท่านก็กำลังเดินทางไปทำงานก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ส่วนท่านใดที่ทำงานอยู่ก็นะครับก็ ทำงานให้ราบรื่นนะครับไม่มีอุปสรรคใดๆมา กีดกั้นกีดขวางนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ